สวัสดีค่ะวันนี้ไก่ขอแนะนำกระบะพันแกร่งที่พร้อมลุยไปกับคุณได้ทุกเส้นทางค่ะ นี่คือรถ MG Extender ดี บี เอ ตัวท็อป Grand X เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง กระบะ สี่ ประตูดีไซน์เข้มดุดันสปอร์ตทุกมุมมองขับดีทั้งงานบรรทุกและพาครอบครัวเที่ยวได้อย่างสบายรถมือเดียวออกห้างใหม่แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวถังสวยเดิมไม่มีชนหนักไม่จมน้ำฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศราคาสุดคุ้มพร้อมใช้งานทันทีดูรถได้ที่ รถบ้านรามอินทราซอย ห้า คันนี้สวยจริงต้องรีบจองก่อนหลุดมือนะคะ สนใจทักไลน์ไก่มาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แปด ค่ะหรือโทรสายด่วน ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แปด ติดต่อไก่ด่วนเลยค่ะ มาดูออปชั่นเด่นของ MG Extender Grand X สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ดีเซล สอง ศูนย์ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมด ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดพร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าสปอร์ตโครเมียมดีไซน์เฉพาะรุ่นจอ Infotainment ขนาด สิบ นิ้วทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอยระบบ Cruise Control ระบบช่วยเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแอร์ดิจิทัลแยกอุณหภูมิซ้ายขวารีโมท smart key ปุ่มสตาร์ท push start ที่ค่ะสะดวกสบายกับการใช้งานเลยค่ะคันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ